งามๆนี่ของผู้ใดเนาะโอ้ย โอ้เพิ่นกำลังมาต่อรอง <laughs> อยากได้เท่าไหร่
เดี๋ยว10,000
เว้ย
ตะกี้หัว30,000
<laughs> อยากได้10,000ว่างามเพิ่นเฮาอยากหาให้เพิ่นเท่าไหร่ ให้จักพัน ต่อ โอ้ให้7,000ผู้นี้อยากได้ให้ขาดกันอยู่ 3,000 เพิ่นคือหันหลังให้
หันหลังให้แต่ว่าหันหลังให้ ให้กี่ได้หัว
<laughs> ผู้ขายก็อยากได้10,000มันงามอยู่ใส่แม่เพิ่นนั่นซะบ่
แม่เพิ่นเอาไปส่ง
อ๋อแม่ไปแล้วแยกแม่ไปแล้วพี่น้องเนาะแยกแม่ไปแล้ว10,000เพิ่นจะได้เพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามมาแล้วพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเบิ่งตุ่มพี่น้อง <laughs> วันนี้น้องแกเละพี่น้องเนาะพูดอะแต่ว่างัวเขาหน่อยนี่พี่น้อง บอกง่ายๆว่างัวเขาหน่อยราคาวัวจะเป็นยังไงมาคอยชมวัวเหลือหน่อยราคางัวผมว่ามันต้องขึ้นตามหลักการตาม กฎของการตลาดเนาะพี่น้องเนาะเขาเอ่นว่าอุปสงค์อุปทานเนาะกฎของการอุปสงค์อุปทาน ถ้าอุปสงค์หลาย ราคาก็จะแพงถ้าอุปทานมันหลายราคามันจะถูกเนาะคำว่าอุปสงค์ก็คือความต้องการหลายเลยพี่น้องเนาะอยากซื้อหลายว่าซั่นอุปสงค์หลายราคามันก็จะแพงถ้าจะขายหลายคืออุปทาน มันราคามันก็จะถูกลงมื้อนี้ราคางัวน่าจะขึ้นเพราะว่างัวน้อยพี่น้องงัวเข้าตลาดน้อยราคาน่าจะดีขึ้นเป็นจังไดมาคอยชมบ้านสว่างงัวงามเฮาสิสำรวจให้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากซื้องัวเขาคอกเขาฟาร์มช่วงนี้ฟ้าวเด้อพี่น้องเนาะฟ้าวซื้อฟ้าวหากันเนาะพี่น้องเนาะมาเปิดคลิปกับงัว ตัวนี้พี่น้องเนาะมาขออนุญาตครับผมเปิดจังไดงัวเฮา
ตอนนี้เปิดไว้9,000ครับผม
พี่น้องงัว9,000เนี่ยนี่
9,000ครับผม
อุ้ยแม่สาวบักใหญ่9,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดไปสร้างเนื้อสร้างหนังต่อยอดอันนี้ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงแต่ว่าก็บ่หลายเติมเต็มได้พี่น้องเนาะเก้าซื่อๆราคาเพิ่นพี่น้องเนาะ
ราคา
9,000นี่พี่น้องเนาะบ่ถึงหมื่นพี่น้องราคาเปิดไว้ต่อรองได้อีกต่างหากเพิ่นว่าเนาะอันนี้งัวเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดได้พี่น้องเนาะอายุได้แล้วพร้อมผสมแล้วเนาะเป็นแม่สาวพร้อมผสมพี่น้องเนาะโอเคมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
096
096
8345
8345
014
014พี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองเพิ่นได้9,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับเปิดจังไดครับตัวนี้ 12,500เป็นแม่แยกลูกบ่ฮึ แม่แยกลูกมาพี่น้องสีออกนวลๆเขาเอิ้นว่าสีกาบไหลพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณ135บวกลบยาวได้พี่น้องเป็นแม่ลูกแรก บ่มันเป็นสัตว์แล้วบ่นี้ น่าจะเป็นสัตว์เนาะเห็นเมือกเห็นหยังเพิ่นละพี่น้องน่าจะเป็นสัตว์เอาไปต่อยอดเอาไปผสมแล้ว พร้อมผสมพร้อมผสมแล้วพี่น้องเนาะออกแยกลูกไปกับพร้อมผสมทันทีเปิดไว้12,500พี่น้องอุ้ยราคางัวพี่น้องเป็นตาสนใจเป็นตาไปต่อยอดได้เพิ่นมาจากไสฮะ เมืองสวงเฮาเนาะเมืองสวงร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขออนุญาตครับผม093 359 7633พี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดอันนี้คือลูกแรกลูกสองในท้องเพิ่นเอาไปต่อยอดเนาะลูกสองต่อไปอันนี้หัวตั้งลูกแรกเบิ่งกันเขาเพิ่นพี่น้องยังสดๆอยู่12,500ราคาหน้าต่อรองพี่น้องหน้าเอาไปเลี้ยงขอบคุณหลายๆหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้งัวหน่อยเนาะ งัวบ่หลายงัวบ่หลายมื้อนี้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศแล้ว บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะวัวไม่เยอะอ่ะ ย่างมาทางผิดวัวบ่หลายพี่น้องเนาะแปลกวันนี้วัวไม่เยอะ วัวไม่เยอะพี่น้องเนาะอันนี้สายซาโลเลเพิ่นพี่น้องเนาะทางหนึ่งซาโลเลหลายพี่น้องเนาะซาโลเลหลายหลายพี่น้องเนาะ บ่ฮู้เพิ่นสะดวกบ่ส่วนใหญ่เพิ่นจะบ่สะดวกเพิ่นงัวหลายพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะบ่สะดวกเพิ่นบ่ฮู้ว่าตัวใดเป็นตัวใดแต่ส่วนใหญ่เนาะซาโลเลเพิ่นหลายพี่น้องอ่ะ เมืองบรรยากาศทางพี่น้องเนาะ อ่ะผมสิพาย่างไปอีกโซนนึงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำ
3,500 3,500
<laughs> โอ้ตัวนี้ 13,500โอ้ 13,500ได้มาจากตัวครับมันนี่
ว่าสามสี่
นี่ก็แม่นบ่ครับ
แม่น
ขาวๆเฮาเท่าใด
13,000
13,000หัวสายเท่าเพิ่นพี่น้องเนาะต้นโตดีๆเนาะเป็นแม่สาวอยู่บ่นี่
บ่ว่าสิได้ลูก
โอ้ได้ลูกแล้วเนาะอันนั่นก็แม่นบ่
แม่นครับขายแล้ว
แม่สาวเท่าใดขายไปเท่าใด
ขาย13,000
โอ้ตัวนั้นก็ 13,000 พี่น้องโอ้เพิ่นขายไปน่าซื้อได้พี่น้อง 13,000 น่าซื้อตัวนี้ก็ 13,000 เนื้อซาโลเล่ออกเล่จักหน่อยออกไทยบ้านเฮาล่ะเนาะเป็นงัวบ้านเฮา13ตัวนี้ 13,500 มันใหญ่ขึ้นมาเนื้อหนังดีต้นโตดี ตัวนี้ผ่านศึกเสือเหนือไต่มาแล้วก็เป็นอีกแล้วเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าดีเด้อพี่น้องเนื้อหนังเพิ่นดีดี ต่อไปแม่นอยู่บ่แม่สาวนั่น
แม่สาวก็แม่นครับ
เท่าไหร่
15,500
15,500 ตัวนั้นนาเลี้ยงเลยพี่น้องต้นโตดีเนื้อหนังดียาวอาลาดสูงอยู่ประมาณ140บวกลบเลยพี่น้อง 15,500 แม่สาวตัวนั้นพี่น้องตัวไก่นั่นพี่น้องตัวนี้ 15,500 ตัวนี้13 13,500 ตัวนี้ 13,500 ตัวนี้13ซื่อๆเนาะตัวนั้นเพิ่นก็ขายไปแล้วพี่น้องเนาะได้มาประมาณนี้เนาะเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
เบอร์โทรชื่อบ่ได้ครับ
มาจากไสครับ
มาจากวาปี
วาปีปทุมมหาสารคามเนาะผมก็ลงว่าตาลอยเดว่าปีมันไก่เนาะ <laughs> มันไก่ว่าเราเอ็นเฮานี่งัวเพิ่นพี่น้องราคาวัววันนี้พี่น้องเนาะต้นนาเลี้ยงเลยพี่น้อง15เนี่ยพี่น้องเนาะ15,500ขอบคุณหลายๆหมานครับผม หมานแล้วบ่ครับมื้อนี้ มาหางัวบ่ โอ้ได้จักตัวแล้ว บ่ทันได้อยู่ <laughs> บ่ได้เพิ่นมาหางัวอ่ะหาเอาครับผมหลายอยู่งัวหลายมื้อนี้ อ้าวสวัสดีครับท่าน <laughs> เพิ่งมา ได้แล้วบ่โอเคครับผม อย่างต่อไปเนาะเบิ่งงัว เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปนำผมเห็นงัว ตัวหนึ่งทางผมพี่น้องคู่หนึ่งเพิ่นถือไว้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสะดวกบ่พี่น้องเนาะ ยากยากขี้ตมขี้ตมมานแล้วบ่เฮา
แจ้งอยู่ครับเอาหัวมา
โอ้พุ่นผูกไว้พุ่นเอาไว้ข้างนอกก็สั่น อ้วนๆเฮาจักบาทครับนี่22 22,000หัวตันพี่น้องมาเบิ่งหัวตันหัวบันๆอุ้ยท้องแล้วก็ย้อนเพิ่นตันพี่น้องอ้วนเพิ่นท้องแล้ว7 เดือนพี่น้องพูดนะอู้แม่บ้านๆแต่ว่าเพิ่นท้องบักใหญ่เลยพี่น้องเองเลย22เนาะเพิ่นเปิดไว้เนาะตัวนี้พี่น้องเนื้อหนังดีต้นตัวดีประมาณลูกสองบ่ ลูกสองพี่น้องเนาะลูกสองแล้วเนี่ยพี่น้องนี่ประมาณลูกสอง22เอาไปต่อยอดเอาไปกินน่องพี่น้องเนาะแต่จักเดือนแล้วก็ลูก
5-6 เดือน
5-6 เดือนแล้วพี่น้องเนาะเพิ่งใหญ่แล้วพี่น้องท้องเพิ่นใหญ่แล้วพี่น้องออกชัดเจนแล้วพี่น้องเนาะสีสันมาแล้วต้นโตมาแล้วพี่น้อง22เพิ่นเปิดไว้เอาไปต่อยอดเอาไปเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์เฮาเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
099
099
109
109
8376
8376พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆลุงมันมานครับผม22ต่อรองได้เด้อพี่น้องนี่ต่อรองเอาเนาะโอเคครับผมมาเบิ่งงัวทางพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่นอีกทางหนึงพี่น้องเนาะ เมสายเหลี่ยงเพิ่นอีกตัวหนึงเนาะมาขออนุญาตเพิ่นทางพี่ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดครับแม่สาวนี่
แม่ตัวว่าตัวละ19,000ไหมครับ
ตัวละ19เนาะตัวละ19,000ตัวนี้งามพี่น้องตัวนี้วัวสวยสีสันเสมอกันเลยบ่มีแป้วมีแมงพี่น้องน้ำไต้ก็งามแข้งขาดีแม่สาวอยู่พี่น้องเนาะพร้อมผสมแล้วพี่น้อง19ตัวนี้ตัวนั้นน่าจะแยกลูกเนาะ
ห้องไว้
แม่นบ่
แม่สาวคือกันครับ
โอ้ยแม่สาวคือกันว่าซั่นเพิ่นว่าต้นแต่ว่าตัวนี้งามแล้วพี่น้องตัวนั้นเขาดอแม่สาวคือกันเพิ่นว่าเบิ่งท้ายแม่นี่หลีแม่สาวอีหลีแต่ว่าเขามันดอเนาะเขามันยาวซื่อๆตัวนั้นพี่น้องเนาะราคาเดียวกันตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวกลับไปครับ <laughs> เดี๋ยวกลับไปตัวนั้นสูงกว่านิดนึงแต่ว่าโตสู่ตัวนี้บ่ได้เพื่อนก็เลยเปิดใส่กันสูสีกัน
ใส่กันเลย
โอเคเลยพี่น้องเนาะงามเบิ่งตัวนี้งามเลยพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังตัวเหลี่ยมตัวพี่น้องเนาะสีนี่อ่อนนิดนึงแต่ว่าบ่ปานใดพี่น้องเพราะมันเสมอกันบ่มีแป้วมีแมงเบิ่งสีบ่มีแป้วเลยพี่น้องเนาะ
แต่ว่าตัวนั้นสีดี พร้อมผสมครับพร้อมผสมแรงนี่ละ
บ่มีแมงเลย พร้อมผสมแรงนี่จัดการได้เลยเพิ่นว่าหน้าสวยพร้อม
ครับผม
ตัวนี้หน้าสวยเลยพี่น้องเนาะหน้าซื้อเลย19นี่หน้าซื้อเลยพี่น้องเนาะเอาไปเป็นแม่คอกแม่พันธุ์อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
092
092
353
353
7096
7096มาจากไสเหรอ
วัดปีครับ
ว่าปีปทุมมหาสารคามเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ขอบคุณครับ
งัวงามเพิ่นพี่น้องไปตาไปเลี้ยง มาเบิ่งงัวหน่อยงามเพิ่นพี่น้องเนาะ งามๆนี่ของผู้ใดเนาะโอ้ย
จ้อมัน
โอ้เพิ่นกำลังมาต่อรอง <laughs> อยากได้เท่าไหร่
เดี๋ยว10,000
ห้วย
ตะกี้หัว30,000
<laughs> อยากได้10,000งัวงามเพิ่นเฮาอยากเฮาให้เพิ่นเท่าไหร่ ให้จักพัน ต่อ
7,000
โอ้ให้7,000ผู้นี้อยากได้ให้ขาดกันอยู่3,000เพิ่นคือหันหลังให้
นั่นหันหลังไห้แต่ว่าหันหลังไห้นั่นไห้กี่ได้พวกนี้
<laughs> ผู้ขายก็อยากได้10,000มันงามอยู่ใส่แม่เพิ่นนั่นซะบ่
แม่เพิ่นเอาไปส่ง
โอ้แม่ไปแล้วแยกแม่ไปแล้วพี่น้องเนาะแยกแม่ไปแล้ว10,000เพิ่นจะได้เพิ่นกำลังต่อรองเอาต่อรองเอามันมาเด้อ เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะ ยังมาทางพี่น้องเนาะไปโซนหนึ่งเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือ คึกคักอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากะงัวเขาหน่อยงัวเขาหน่อยมื้อนี้พี่น้องเนาะ งัวเขาหน่อยงัวบ้านเฮาเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรอง อ่ะ ขออนุญาตครับของเฮาเปิดจังไดครับ
เปิดไว้6,500
16,500เป็นแม่สาวอยู่เด้เนาะลูกเนาะ แยกลูกมาบ่เป็นแม่แยกลูกซะบ่คือสดอยู่ อ๋อพี่น้อง แม่สาวเด้นี่แม่สาวอยู่16,500แม่สาวอยู่พี่น้อง16,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะนี่เป็นเขาดอจังหน่อยเป็นเขางัวเขาดอท้ายสูงอยู่140บวกลบพี่น้องเนาะราคาพอฟังพี่น้อง16,500ตัวนี้บ่มีขาดทุนพี่น้องเนาะซื้อไปเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังต่อยอดต่อเติม16,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่มาขออนุญาตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูกขออนุญาต
ครับผม
เบอร์โทร
ครับผม 092
092
882
882
0996
0996พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพื่อได้เอาไปต่อยอดพี่น้อง16,500เพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม อย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายแม่สาวนี่ของผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ ย่างมาทางพี่น้องเนาะ ย่างมาย่างมา แม่บักใหญ่เพิ่นเปิดไว้จังไดเนาะนี่มาถามเพิ่น แม่ใหญ่ๆเฮาเปิดจักบาทครับนี่ ใส่ โอ้เท่าใดเท่าใด <laughs> ว่าโลด40,000หรือ50,000ก็ว่ามา <laughs> จักหมื่นกว่าของเฮา โอ้บ่รู้เท่าใดก็ครับ ว่าเบิ่ง ฮะ30,000เพิ่นห้อง30,000พี่น้องเพิ่นอยากได้30,000เป็นงัวเบิ่งแม่แยกลูกหรือแม่สาว อ่ะเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเป็นแม่สาวใหญ่เลยพี่น้องสาวใหญ่เพิ่นพี่น้องเนาะถ่ายสูงอยู่155บวกลบได้เพิ่นอยากได้30,000พี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ทันเต็มปานใดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังเอาเพิ่นว่าพี่น้องเนาะอ่ะเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังอีกเทื่อนึงเพราะว่าบ่ทันเต็มปานใดแต่ว่างามแล้วพี่น้องเนาะต้นโตเพิ่นโครงสร้างเพิ่นได้30,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ30,000เพิ่นเปิดไว้บ่ฮู้เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่มาถามเพิ่น 30,000สะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตเอาเบอร์โทรท่านมาขออนุญาตเบอร์โทรเนี่ย ขออนุญาตถ้ามีผู้สนใจ ว่าสะดวก โอ้085 45 89 654ผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดงัวใหญ่โค้งสร้างได้30,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองเอา ขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆอ่ะ อย่างต่อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศทางพี่อีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ โอ้งัวงามเพิ่นตัวนี้จะมางามสิพี่น้อง เนื้อหนังจะมาเต็มเถอะพี่น้องของผู้ใดเนาะนี่ คืองามเถอะพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่นปลูกไว้บ่ฮู้ของผู้ใดอาจจะเป็นแม่ลูกกันทางพี่น้องเนาะ งามๆ เพิ่นผูกไว้บ่นี่พี่น้องเนาะ วัวงาม ของผู้ใดเนาะนี่ของห้อยอยู่บ่
คุณครับเจ้าของอยู่เถียงหน้าพุ่นละ
โอ้เพิ่นอยู่ทางหน้า งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ทางหน้าเพิ่นว่าแต่เพิ่นว่าพี่น้องเนาะอ่ะงัวแคระพี่น้องงัวแคระ บ่พอนี่80เส้นใดเดี๋ยวนี้งัวแคระ งัวแคระพี่น้องงัวแคระผู้ใดเนาะนี่ งัวแคระผู้ใดนี่ โอ้พ่อใหญ่นี่เปิดจักบาทเพิ่นเปิดจักบาทเนาะงัวตัวนี้เนาะ เปิดจักบาทครับนี่
ครับบักมันซื้อมัน
โอ้เพิ่นบ่อยู่ เป็นงัวแคระงัวบ้านๆงัวแคระพี่น้องสูงบ่พอเมตรเด้พี่น้องนี่สูงบ่พอเมตรอ่ะ สายวัวแคระเบื้องหน้าเพิ่นพี่น้องเนาะ เบื้องหน้าเพิ่นพี่น้องเนาะ
สองตัวหรอ
โอ้
มันซื้อไปมันมักสะสมมันซื้อ
งัวหน่อยๆนี่โอ้อันนี้แม่พันธุ์ ถ้าได้พอพันธุ์มาแค่ๆคือกันนี่แห้งคักเด้นี่พี่น้องเนาะเป็นสายแคระเพิ่น โอ้ สายแคระสายแคระ นี่พี่น้องวัวแคระ ท้องแล้วบ่จักซ้ำนี่ อ่ะ เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเนาะเสียดายเสียดาย อ่ะ เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องนั่นเอาบ้านสว่างงัวงามเฮาพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวและควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามที่มีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดนี่เบิดเช่นกันสวัสดีครับ